น้องนิว เล่นอะไรครับ
ดีเกอร์
โอเคสนุกไหมครับ กำลังต่อเป็นอะไรเนาะ
เล็บ
ต่อเป็นรถโอ้โหได้กี่คันครับ
เซอร์เคิล
ได้สองคันโอ้นี่นะครับ เด็กๆกับตัว เลโก้นะครับก็เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับที่พัฒนาความคิดเด็กๆในเชิงสร้างสรรค์นะครับตอนนี้น้องนิวก็กำลังเอา ตัวเลโก้นะครับมาต่อเป็น หุ่นยนต์เป็นรถเป็น หลายๆ ประเภทนะครับซึ่งเราสามารถมีสมุดมีรูปภาพประกอบได้ด้วยนอกจากนั้นก็ยังมี สามารถต่อเองได้นะครับ น้องนิวขับไปถึงไหนแล้วครับ
แต่ตอนนี้ครับ
ครับผมมีรถไฟด้วยใช่ไหมครับไหนโชว์รถไฟสิ เออรถไฟสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าโอเคโอเคขับไปหาลุงดีไหม จะขับไปหาลุงดีไหมครับ อืมเอาขับเอาขับรถสักรอบดิเอาขับรถสักรอบหนึ่งให้คุณพ่อดูดิ ต่อเป็นรถแล้ว ดูสิขับได้ไหม ดูสิครับลูก โอเคขับไปเลยบุนบุนเลยโอ้มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย ขับไปเลยครับลูกขับไป ขับไปเลยครับโอ้โหรถตั้งสามคันแน่ รถตั้งสามคันเนาะเอ้ยมีแต่คันใหญ่ๆเลยอ่าขับกลับมาขับกลับมาครับโอ้ รถหุ้มเกาะมันบรรทุกรถไฟเลยครับ โอ้โหเอาละครับขับมาแล้วครับ ขับมาแล้วเข้ามาแล้วครับขับมาแล้วครับขับมาแล้วครับขับเข้ามาแล้วครับโอ้ รถอย่างใหญ่เลยครับรถอย่างใหญ่เลยครับนี่ เก่งมากเก่งมากเลยครับเก่งมากครับ น้องนิวก็กำลังเล่น รถด้วยการนำเลโก้มาต่อนะครับมาต่อซึ่งพ่อซื้อมาจาก เซ็นทรัลนะครับอยู่ สองสาม กล่องมารวมกันแล้วให้ต่อให้คิดสร้างสรรค์นะครับดังนั้นก็คลิปนี้ เจอกับน้องนิว เล่น เลโก้นะครับอย่างสนุกสนานส่งเสียงหน่อยครับสนุกไหมครับ เย้ ครับผมสวัสดีครับ